ขอบคุณครับ ครับ ขอทางเจ้าที่หน่อยครับ พี่ถอดเสื้อก่อนเลย แปะตามรูปเลย
ขึ้นก่อนลูก
ทำต่อพี่ทำต่อเดี๋ยวอยู่ปั๊มทำต่อเลยทำต่อเลย
ไม่มีอะไรหรอกพี่ขึ้นก่อน
เรียบร้อยนะแปะแล้วนะ
แปะแล้วครับ จ๋า ลุกขึ้นลุกขึ้น
ถอยครับ
บ้านเลขที่
ถอยนะถอยนะระวัง
ถอย
108เหรอ มันมีเก่ากับใหม่ครับ เอาใหม่ครับ ถอยห่าง สามี เอาซอยนี้อะไร
ทั้งหมดมันไปสิ้นสุดแค่ตรงนี้อันนี้เป็นของ
คุณถอยท่านถอยทุกคนถอยนะครับทุกคนถอยนะครับช็อกนะครับ ช็อกครับ
โทรเลย
โทษนะครับขอโทษที
พร้อมครับญาติไม่ คนที่เจอเป็นลูกน้องญาติไม่เจอพี่โจเป็นคนเจอคนแรก
คนที่เจอมาถึงก็เขาก็ช็อกอยู่เลย
นอนอยู่อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
แล้วตอนที่นอนอยู่ตอนแรกเห็นนะหายใจไหม
ผมมาเจอเขาก็กำลังทำ CPR อยู่
อ๋อเหรอไม่มีใครเห็นตั้งแต่แรก
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าเขา
759ฉีดยาเข็มแรก
แล้วก็เขาร่วงลงมา
คนเห็นคนแรกอ่ะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ได้3 แอมป์ค่ะ2 แอมป์
จับนี่ก็
เอาเวลา
จูน AED เรา
ล่าสุดเป็น36 120หายใจตาม
เจ็ด โอเค มาแล้วมาแล้ว แป๊บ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 ติด กล่องชมพูนะ
ไปโรงพยาบาลตากสินเลยนะ ขับรถดีๆเจ๊ไม่ต้องรีบ กินไปก่อนพวกประชาชนมา เดี๋ยวตามไป ตามไปที่นู่น
เฮ้ยอันนี้เอาไว้ที่รถเลยนะ
นะขาดอะไรบ้างขาดอะไรที่ยังไม่ได้ยิน
พี่เดี๋ยวถือตามมาให้ผมเลยให้รถกู้ชีพ
รถอยู่ไหน
ตามเลยพี่เดี๋ยวผมเข้าไปข้างนอกก่อน ขอท่านนะครับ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  ขอท่านนะครับ
ด้านนี้ใช่
ช่วยตรวจสอบการฉุกเฉินรถจากยานยนต์เฉี่ยวชนรถ ครับพี่ ตากสิน let's go ไปนุกตากสิน ไปก่อนเลยครับ รับทราบ ขอบคุณครับ ได้ครับ พร้อมครับ
ระวังไอวี
ระวังไอวีพี่เหยียบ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 โอเค
กดไอวีมาเดี๋ยวผมเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
พี่สอนกดไอวีหน่อย
เดี๋ยวผมกดให้
เอาพี่ปุ๊กถือไว้เดี๋ยวผมช่วยเขายก
โอ้โหแข็งไอวีเขา
ไอวีพร้อมไหม
ไอวีพร้อมครับ ไอวีพร้อมครับ
พร้อมนะครับเตรียมยกครับ
ดูขาดูขากลางไหมกลางขากลางครับ
กว่าจะมีวันนี้พี่ก็ต้องเหนื่อยมึงอิจฉาเพราะเอื่อยเอ่ยแต่พี่หาเงินอย่างดีทำงานแบบ
กิ๊ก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